ลูก้าเข้าป่าเท่ากับ ใส่เป็นน้
ก็ถ้าเหลือคนสุดท้ายก็ปล่อยแหละจริง ลูก้าลูกรัก ลูกรักสุดๆแต่ว่าไม่ค่อยรอดนะ
ำฉันเกิด
โอ้โห
ถูขึ้นซะด้วยตรงกลางเนี่ยตัวกันเนี่ย ใครอยู่ เธอจะเจอหมูป่าอีกแล้วอะ
เอ๊ะฉันเจอใครน่ะตรงนี้แป๊บนึงนะ
ไหนก็เจอแล้วขอสักทีดิ
เฮ้ยลูก้า
ดู ฉันไปหมูป่าไปด้วยกันไปเลยไอ้ลุง
ลูก้า ลูก้า ลูก้าสงสารว่าเกิดใกล้ฮันน่ะ
เออค่ะเออชะตากรรมเดียวกันแล้วค่ะก็เคยเหมือนกันนะเกิดใกล้แบบใกล้เวอร์ขนาดนี้ได้หยิบทีก็ข้างเลยล่ะ
ตู่จะ ลูก้าเอ้ยชะตาเดียวกันกับฉันเลยอะ
ก็ แต่ มันเป็นลุงขอโทษได้ไหมล่ะ แหมตอนนั้นน่ะเห็นนั่นน่ะ
สงสา ร
ฉันเจอใครอีกแล้วนั่นน่ะ พี่สอนเหรอ
ใครปั่นน่ะกายกรรมปั่นน่ะ
ใครวะเนี่ย
กายกรรมนั่นกายกรรม
เอ้ากดน้ำหอมทันด้วย
ฉันกำลังไป
กดน้ำหอม เอออะคนละที่สองที่ไป
สวัสดีนุ่ม นี่ไง
ฝากหน่อยนะคะ
โอ้ เธอมันมีคนอยู่ใต้ดินปะวะใช่มีคนอยู่ใต้ดินใครอะศาสตราจารย์ลงมาทำอะไรใต้ดินน่ะ อ้าวสาวน้อย
เออลูก้าหกวิ
โอ้ยนี่อะไรก็ อะไรเยอะแยะ
ลูก้าหกวิ
ได้ได้เดี๋ยวฉันกลับไปฉันกลับไป
ไม่มีคนอยู่บนเรือน่ะฉันได้ยินเสียงแต่เขาปั่นนะเรือใช่ไหม
เอ๊ะ
นะ เฟซโซ
เธอไม่มีใครมาช่วยลูก้าเล
เอ้า
ย
เดี๋ยวนะตัวปั่นอย่างเดียวเลยแกโอเค
โอ้มาแล้ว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 ใครใครใครพี่สอน พี่สอนช่วยเร็ว ช่วย
ช่วยไหมลูกก็จะตายแล้วลูก
เร็ว เอาให้ลูก้าเอาให้ลูก้ารอดเร็ว
เออลูกจะ
เร็ว
ตายแล้วโอ้ ลูกก็จะตาย
กูเชียร์ลูก้าแล้วตอนเนี้ยแม่งเอ้ย สงสาร
โอ้ย
โอ้ดูม
สงสารลูก้า
ลูก้ากูไปไหนละเอาอยู่
โดนลุมไม่พอยังจะโดนสายตาอีก เออตรงนั้นโอเค กายกรรมก็เสียดาย
ลูก้าอยู่กับสาวน้อยสาวน้อยอยู่กับลูก้า อุ้ยมีเกาะด้วยโอ้ยเอ้ยทุกคนซับลูก้าใหญ่เลย
เจอ จบคุณลูก้าแล้วค่ะแบบตัวปั่นในกลุ่มตัวเดียวเนาะแล้วไอ้กายกรรมนี่มีใครมาช่วยจริงเหรอทำไมนะไหม
อ้าวเราจะทำลูก้าหายแต่จะทำลูก้าหายไปไหนละ
เออปล่อยไปก็ได้แต่รู้สึกว่าคนที่น่าสงสารตอนนี้ก็คือกายกรรมนะเธอไม่มีใครมาช่วยกายกรรมเลยอะ
อ๋อ เจอแล้วลูก้า เกาะยังไม่หมดอีกเหรอ
เออ เออเออตายเถอะสภาพเนี้ย
สาวน้อยแล้วกัน
เออ เธอสงสารไหมอะไม่มีใครมาช่วยไหมเลย
ฉันเลยสงสารลูก้าจริง
อ่ะไอเด็ก
ๆได้ไอเด็ก
อ้าววิ่ง
ได้ไอเด็ก
วิ่งมาเจอพอดี เออลูก้าอยู่ตรงหน้าค่ะหัวเรือนะ
ละ เด็ก
ลูก้าอยู่หัวเรือเมื่อกี้
สงสารเราปล่อยเถอะ สาวน้อย
ออกซ้ายนะออกซ้ายนะ
ลวง
ขอบคุณค่ะพี่สอน รีดของพี่สอนออกมา โอ้ขึ้นอะใครอยู่หัว
ใครอ่ะฉันมาใครฉันมาคนป่ามาสักไกลเลย
เออคนป่าเดี๋ยวนะชั้นสูงมันขึ้นอะใครอยู่ตรงนี้
โอ้เจอแล้ว จะจิตรกร จิตรกรรมของข้าตะกรเธอหลุมอยู่นี่
ฉัน โอเค อะลูก้าชมเครื่องอะใช้ข้าวสาวน้อยให้
ลูก้าเพิ่งได้เชื่อมเครื่องปะเนี่ย
เอออันนี้อะไรอะ
เธอเฝ้าเด็กอยู่ปะ
ไม่มีใครมาช่วยสาวน้อยด้วยอ๋อมาละ
เออมี
หัวขึ้นแล้ว
หมูป่าไปหมูป่าไปหมูป่าไป
ออกไปเออเขาอยู่กับสาวน้อย โอ้เอ้ยพี่สอนพี่สอนพี่สอนมาช่วยสาวน้อยพี่สอนพี่สอนช่วยสาวน้อยพี่สอนน้อยช่วยสาวน้อย
โอ้ มีศาสตราจารย์ด้วย นี่อยู่แถวนี้ฉันมาแล้วสาวน้อยอยู่ไหน หวัดดี
น่าเดือ เอออะ
มาละ
อะตำรวจแหละตำรวจไม่คนมาช่วยเธอระวัง ได้โดนฉันอ่า มันยังของอะมันยังของ
เธอจิตรกรมาจิตรกรมา
ไหนอยู่บ้าง
มันวางรูปมันวางรูป โอ้ยสาวน้อยมีปืน อืม
หูขึ้นหูขึ้นอยู่นะ ไอ้พวกนี้แบบสั่นแรงมากตรงนี้เต็มมาก
เหยียบแป๊บ
ก่อน
ใครอะ
อ๋อฉันเห็นละ นู่น ตรงนั้นเหรอ ใครปั้นนะโอ้โห
เธอสำรวจแหละสำรวจแหละ อะไร
ไอ้ลูก้าไปปั่นตรงไหนวะ
สำรวจแหละ สวัสดีดีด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 เร็ว
ไปวิ่งไม่ทัน ไปวิ่งไม่ทัน
เออ
เธอลูก้ามาช่วยไอ้นี่เออ
เออ
ลูก้า ลูก้า
เออ
ลูก้าลูก้าหยุดลูก้าหยุดลูก้าหยุด
ลูก้าพยายามเนาะ
ลูก้าพยายามมาก
รักเพื่อนแหละ
ลูก้าพยายามมาก
รักเพื่อนแหละ
ลูก้าหยุด
รักเพื่อนแหละลูก้า
ลูก้าหยุด เออเอาไงกับลูก้าดีเธอ
ปล่อยมัน
นะเอาเงี้ย
ปล่อยปล่อยกรุณาปล่อยลูกชายฉัน ฉันหาสำรวจแหล่ไม่เจอช่วยด้วยสำรวจแหล่ไปไหน
อ่าเหมือน อะไปละ
อ่าสำรวจแหล่เจอละ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
โอ้ยจิตรกร นะ นี่นะ
ลวง มีคนเหมือนจะวิ่งไปไล่ข้าวโพดนะ
โอ้ย เออลูก้าน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วมันจะวิ่งวนเรือกับฉันทำไมเนี่ยถามจริง
คือมันจะตายกี่
อ๋อ
อ่าใครจะไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
มีคนไปเปิดหลุมแล้วอะใครวะ
เธอเธอมันวิ่งวนเรือกับฉันเนี่ยฉันเหนื่อยมากเลยอะ ไอพี่สอนอะ
อ๋อ
ล้มละ เปิดประตูเปิดยังวะเธอประตูฝั่งเรือเปิดแล้วนะประตูเรือเปิดแล้วนะ
โอเค ถ้าพูดน่าจะเป็นลูก้าเปิดฉันว่านะ ถ้าทางเราก็เปิดแล้วด้วยใครเปิดใครเปิดแล้ว
คือแบบไม่ได้ซื้อของเลยแม่จัง
พี่เจแคมสองคน ฮะ
ฮะ
อ๋ออยู่หลุม
มีคนมา ฮึบ
อยู่หลุมสองออก
เราช่วยด้วยมันกำลังจะหนีแล้ว
ฮะ
เธอช่วยด้วย
หนีไปไหนอะ
มันอยู่นี่มันเข้าเรือ มันหนุ่มวิ่งเข้าเรือไปแล้ว มันอยู่ในเรือไปไหนไม่รู้ เจอแล้ว
มีออกนะไม่ออกนะเออ
ออกปะ ออกปะล่ะ
ออกแล้วแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่ของฉันนะยังไม่ออกมันอยู่ในเรือ
อะ
อืม เออ ปะ เธอจะไม่ได้ซื้อของเลยอะ